จับตาความรักนางเอกลูกครึ่งไฮโซดังไร้ภาพสวีทออกสื่อนานแล้ว อีกหนึ่งคู่รักที่น่ารักและคบหาดูใจกันมาสักระยะสำหรับนางเอกสาวลูกครึ่งแพทริเซีย ธัญชนก กู๊ดกับแฟนหนุ่มไฮโซรุ่นพี่โน๊ต วิเศษ ที่ผ่านมาเราจะไม่ค่อยได้เห็นโมเมนต์หวานๆออกสื่อเท่าไหร่แต่ก็มีความเคลื่อนไหวทั้งไลน์และคอมเมนต์ใต้ภาพอยู่เรื่อยๆล่าสุดทั้งคู่ถูกจับผิดเรื่องความสัมพันธ์ความรักว่ายังดีอยู่หรือเปล่ามีจุดสังเกตจากอินสตาแกรมของไฮโซโนตที่ไร้รูปคู่กับเจ้าตัวที่เคยลงไปซะแล้วในขณะที่แพทริเซียก็เริ่มไลฟ์รูปคู่หรือโมเมนต์คู่ผ่าน ไอ จี Story อย่างที่ผ่านมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะคิดมากกันไปเองก็ได้จ้าแค่ไม่มีโมเมนต์หวานๆออกสื่อเป็นเวลานานเท่านั้นเองทั้งนี้ทั้งนั้นรอติดตามกันต่อไปจ้า